สวัสดีครับมาพบพ่อกับ Yana Tason Channel ครับ
สวัสดีค่ะยายนากับตาสอนวันอาทิตย์อีกแล้วหยุดค่ะวันนี้
ยายนาแต่งตัวสวยนะครับวันนี้ ไปไหนยาย
อ่ะยายไปทางโน้นน่ะ
ตอนนี้อยู่อ่า
เจที
สถานีรถไฟใต้ดินนะครับ นี่ครับบรรยากาศ
สวัสดีค่ะ
เก็บบรรยากาศสถานีรถไฟใต้ดินให้ดูนะครับ เมืองฮ่องกง
ทางเดินค่ะทางเดิน
นั่นแหละ
คุยละตาสอนคุยละ
มีทางที่จะไป ไปฮัลโหลสวัสดีวันอาทิตย์ครับ FC ทุกท่าน
ได้ออกเที่ยวก็เฉพาะวันอาทิตย์นี่แหละ วันธรรมดาก็ทำงาน
ชีวิตคนเราต้องทำงานนะ FC เนาะ
เออก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
มาเรียกย้ำย่อยให้ FC ดูครับ
請注意，入閘後及車廂內嚴禁飲食。
เดี๋ยววันหลังค่อยไปดูสถานที่สวยๆ วันนี้ก็ยังมีธุระอยู่ที่จะต้องทำก็เลยไปไม่ได้
請注意，入閘後和車廂內嚴禁進食。 Your attention please.
ไว้วันหลังจะไปถ่ายให้ ดูสวยๆเลย
Eating or drinking is not allowed
วันที่ไปเที่ยวเกาะอ่ะ
paid areas of stations or in trains.
ถ่ายให้เห็น
使用扶手電梯時，請企穩及緊握扶手，切勿喺電梯上走動。使用扶手電梯時，
เก็บบรรยากาศทีละนิดทีละหน่อยไปนะครับ มีวันอาทิตย์ยายนาก็แต่งตัวสวยหน่อยนึง
ค่ะ
不要在電梯上走動。
ส่วนตาสอนก็
When traveling on escalators, hold the handrail,
หน้าตาหล่อเหมือนเดิมครับผมคน แล้ว
หักหลายเนาะ
and don't walk. 攜帶行李嘅乘客請使用升降機，
สุขไหนจะเท่าได้ชมตัวเอง
請勿使用扶手電梯。攜帶行李的乘客請使用升降機，不要使用扶手電梯。
เอาไว้ให้อากาศเย็นๆหรือว่า ไม่ร้อนเหมือนวันนี้ค่อยไป ดู
Please use the lift if you have baggage.
จะพาไปดูวัดนาง ชีอยู่
Do not use the escalator.
วัดนางชีแล้วก็ไปไหว้เจ้าแม่เอ่อเจ้าพ่อบองไตซิน
使用扶手電梯時，請企穩及緊握扶手，
ก็วัดกังหันเดี๋ยวจะพาไป
切勿喺電梯上走動。
เข้าหาหา
使用扶手電梯時，請站穩並緊握扶手，
บรรยากาศ
不要在電梯上走動。
บรรยากาศรถไฟใต้ดินนะครับ
When traveling on escalators, hold the handrail, stand firm and don't walk.
เนี่ยอยู่ใต้ดินนะครับผมเนี่ย ดูเขาทำดิเขา ทำ แน่นหนามากเลย
ยางไปน้ำบอกไปน้ำเข้าหา
攜帶行李嘅乘客請使用升降機，請勿使用扶手電梯。
เออนั่นแหละ ก็เดินไกลอยู่ครับก่อนจะถึงประตู
攜帶行李的
แค่สามร้อย
เขาใช้
乘客請使用升降
เมตรเอง
โหสามร้อยเมตรเนี่ย
機，不要使用扶手電梯。
ยายนาก็โห
Please use the lift if you have baggage.
โอ้เสาหาบหาบ
Do not use the escalator.
หิ้วของบลุงดุงนางนะครับ
วันอาทิตย์อย่างนี้แหละ ใครๆก็แบก
ขายของ โอ้ยไม่ใช่ขายของ
อ่า
แบกของกิน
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 มีแต่ของกิน มีทั้งขนม
อ่ะก็ดู
มีผลไม้ มีลำไย
ดูไปด้วยครับ ดู
เออ
วิวไปด้วยครับบรรยากาศใต้ดินครับ
เจาะได้ดินจะหีดนี่แหละ
อ่ะ ดูยายนา
มันไม่ต้องดูยายนาดอก ก็บอกว่าเดี๋ยว วันที่ยี่สิบสองเนี่ย เป็นวันไหว้พระจันทร์ของฮ่องกงก็ได้หยุดเหมือนกัน อาจจะไปหาถ่ายรูปสวยๆมาให้ FC ดู
請注意，乘客必須喺入閘後
ส่วนมากก็จะไปวัดมากกว่า
วัด
เนาะไปวันที่ยี่สิบสองนะแถวเนาะ
一百五十分鐘內出閘。
วัดไทยที่ฮ่องกงก็
乘客
อ่า
หลายสถานที่อยู่ครับ
會喺限時內離開車站。Your attention please.
เราไปวันที่ ยี่สิบสองดีกว่านะ
Passengers must ensure that they exit from the MTR system
เพราะวันที่ ยี่สิบสองมันเป็นวันกาเขไง เราได้หยุดเราไปแต่เช้าเลยไป
within 150 minutes of the train.
หลายๆวัดเอาเนาะ
อืม
วันนั้นเอาไปลุย
Please ensure you don't stay longer than the permitted time.
วันนั้นเลยดีกว่าจะไปวัด นางชีด้วย
โอ้โหขยันทริปไงคุณ
แล้วก็วัดเออเจ้าพ่อหวังไตซินแล้วก็วัดกังหันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปหลายวัดอยู่
ไปหลายวัดนะผลสุดท้ายก็ได้วัดเดียวแล้วครับยายนา เหนื่อย เดินไกลไม่ได้
ไม่ถ้า ถ้าครบจริง ๆ ก็อาจจะไปเจ้าพ่อหมื่นองค์ด้วย เอาวันนั้นเราหยุดนะมาแล้วก็คือเขาเรียกอะไรอะถ้าได้ไปก็คือไปเลย
ร้าย ตอนนี้ก็ขึ้นบันไดเรื่อยแล้วนะครับ
住睇手提電話啊！注意安全，不要只顧低頭看手機。Don't keep your eyes only on your mobile phone.
บันไดครับ
Platform station.
มีแต่แอร์ครับเมืองฮ่องกง ไม่รูดเหรอ เอ้าเงินล้านไม่หายเหรองั้นนะ โอเค
หลายร้านเลย
โอเคไหม
เออโอเค
โอเคครับ ตอนนี้ก็ออกจาก รถไฟใต้ดินแล้วนะครับตอนนี้ก็
ให้เพื่อนดูข้างนอกนะ
นี่แหละครับ ออกมาข้างนอกก็อย่างนี้แหล้วครับ ก็เป็นตึก อย่างที่เห็นในทุกคลิปที่อ่ายายนาเอาลงแล้วครับ ออกประตูนะครับ วันนี้แดดร้อนครับฮ่องกงอากาศ 34 องศาครับ
อันนี้คือเกาลมเชงถิ่นคนไทยอยู่เยอะ
ใช่ครับ นี่ก็เป็นโซนที่คนไทยอยู่เยอะครับ
ค่ะใช่ เป็นที่คนไทยอยู่เยอะมาก
อาหารไทยอะไรมีหมดครับผม
อืม
โอ้น่าสด
วันนี้ยายนาสวยนะ แต่อย่าดูวันธรรมดาถ้าวันธรรมดายายนาดูไม่ได้
โอ้โห คนเราก็มีวันสวยวันปล่อยธรรมชาติแล้วโอเคเนาะ
จ้าจ้า
โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปนี้ก็
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ